สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับช่องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟกับน้องบิเดียนะคะ ก็จะชวนทุกคนมาทำเมนูนี้ค่ะ เมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ อันนี้กิฟมีปลากระพงมาจากวันนี้ แล้วก็ ปลาโดราเดออันนี้จะต้มยำจ้ะวันนี้ทำสองเมนูค่ะ นี่ค่ะส่วนนี่ค่ะ ผักที่เตรียมเอาไว้แล้วจ้ะก็จะมีขิงค่ะ แล้วก็ขึ้นช่าย พริกชี้ฟ้า หอมค่ะ ก็หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราจะหั่นเป็นเส้นๆก็ได้ค่ะ แต่ว่ากิฟชอบหั่นแบบนี้ค่ะ อันนี้เอาไว้ทำไอ้ผัดใส่ปลาค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องต้มยำแล้วค่ะ <laughs> ก็จะมีทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมะนาวมะเขือเทศหอมแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่เห็ดไอ้บีชด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นผักบรอกโคลีแล้วก็แครอทจ้ะกิฟก็จะนึ่งให้น้องบีเดียด้วยจ้ะ นะเดี๋ยวกิฟก็จะไปทำเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาปลาเนี่ยค่ะ ไปนึ่งก่อนจ้ะเพราะว่าน้ำก็เดือดแล้วค่ะนี่ water is heat นี่ค่ะ น้ำก็เดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปนึ่งปลาก่อนค่ะ <laughs> บีเดีย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยกินอะไรคะเพิ่งตื่นจ้ะกินแอปเปิ้ลใช่ไหมคะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าค่ะ โอ้ย เดี๋ยวกิฟจะเอาผักน้องบีเดียไปนึ่งด้วยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่รอไว้ก่อนค่ะ ใส่ขิงนิดนึงค่ะ ให้มันหอมค่ะกับปลาเนาะ นี่แหละค่ะ โอ้ปลาตัวใหญ่เนาะ <laughs> นี่จ้ะ ใส่นิดนึง เดี๋ยวกิ๊บก็จะเอาไปนึ่งค่ะ ได้หรือเปล่า โอ้ยปลายาว <laughs> อ่ะใส่แบบนี้แหละ อันนี้ปลาไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรจะนึ่งแบบนี้เลยค่ะ นึ่งประมาณ 10-12 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะช่วงรอปลานะคะกิ๊บก็จะมาทำต้มยำด้วยจ้ะ วันนี้ทำต้มยำน้ำข้นค่ะ ก็กิ๊บก็จะใส่นี่แหละค่ะ ใบมะกรูดข่าตะไคร้จ้ะ แล้วก็ใส่ปลาโรราเดี๋ยวปลาทะเลจ้ะ น้ำเยอะไปหรือเปล่า อันนี้ปลาใกล้จะสุกแล้วจ้ะกิ๊บปรุงเครื่องค่ะ ใส่ไอ้นี่ค่ะ ไอ้ผงไอ้ไม่ใช่ค่ะ ซุปก้อนจ้ะ ก้อนหนึ่งจ้ะ แล้วก็ใส่พริกเผาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ก็น้ำมะขามจ้ะ แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็กะทิจ้ะ เดี๋ยวคนนิดนึงก่อนค่ะ ใส่เห็ดก่อนค่ะ โอ้เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ บีเดียหิวข้าวแล้ว พอเห็ดใกล้สุกกิ๊บก็ใส่นี่จ้ะหอมค่ะ บีเดียเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแล้วก็มะเขือเทศจ้ะ ปลาก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ไปแอบดูมาแล้วค่ะเมื่อกี้ ต้มยำปลาเรา นี่ค่ะต้มยำ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะไป ไอ้นี่ก่อนจะไปดูปลาก่อนค่ะ นี่จับปลาผ่านไป12 นาทีค่ะ ปลาเราก็สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวกิ๊บจะพักปลาไว้ก่อนค่ะจะยกออกก่อนแล้วก็ไปทำน้ำซอสจ้ะ โอ้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะเอาน้ำปลาเอาไว้ทำซอสด้วยจ้ะ นี่ค่ะเทออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซอสราดปลากันค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนค่ะเดี๋ยวผัดผักก่อนค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วจะกิ๊บก็จะผัดผักเลยค่ะ ทุกอย่างจะขิงทุกอย่างค่ะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ ผัดให้หอมค่ะให้ขิงหอมก่อนแล้วก็เอาไปใส่ปลาค่ะ นี่ค่ะพอแล้วค่ะแป๊บเดียวจ้ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะเอาปลามาราด เอาผักมาราดปลาจ้ะ เอาผักมาราดปลาก่อนค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปทำซอสก่อนค่ะ นี่จ้ะกิ๊บก็ใช้กระทะใบเดิมค่ะ โอ้ยบีเดียหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ ให้มันหอมค่ะน้ำมันงาจ้ะ ใส่น้ำมันงานิดนึงค่ะ ฮัลโหล เราก็ปรุงรสตามชอบค่ะ กิ๊บก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ ฮัลโหล อะไรลูก โอ้ตายแล้วบิเดียหิวข้าวแล้วจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาเนี่ยค่ะ ที่กิ๊บเก็บเอาไว้จะนิดนึง <laughs> เคี่ยวไปค่ะ กิ๊บใส่น้ำเพิ่มนิดนึงจ้ะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึงจ้ะ น้ำตาลทราย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ ชิมดูก่อนค่ะ อร่อยแล้วจ้ะ โอ้ยพี่เดีย อร่อยแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้ะกิ๊บก็จะราดน้ำซอสลงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ต้มยำปลา เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวโรยผักชีนิดนึงจ้ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ อ่านตาโฟ มาค่ะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันจ้ะ วันนี้ต้มยำค่ะ อะไรคะ ต้มยำปลาจ้ะ แล้วก็ไอ้นี่แหละค่ะ ไอ้ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ กิ๊บเอาไปอุ่นใหม่จ้ะ เย็นละ เล็กเหรอ เฮ้ยใครไปเจออันเซาท์มันออกเนี่ยจ้ะ เค็มๆหวานๆนิดนึงจ้ะ เล็กเหรอ
Ik zal even een mes pakken.
โอ้ยข้าวก็อย่าปักก่อน
Een stiekmes.
Mes?
Ja, voor deze.
โอ้
Voor Bidia. Oh, heb jij de vork? Ik heb jouw lepel.
อ่ะ น้องวิเดียกินไอ้บรอกโคลีแล้ว บรอกโคลีแล้วก็ ว่า is นี่กินปลากับป๊าป๊านี่ ปลาค่ะ นี่ fish for Bidia Maar voorzichtig met de bone hè de bones ระวังก้างนะคะ นี่ ze heb Ik kan ook voor Bidia geven schat eet maar
Kijk. Bidia?
กระดาษบนโต๊ะก็หมดจะใช้กระดาษนี่แหละ
Vis.
<laughs> โอ้ยกิบลืมซื้อมาจ้ะ เอาน้ำเลยลูก อ่ะ ต้มยำอกเล็กเหรอโฮสกัด
En soep.
ต้มยำเม็ดcoconut milk
Lekker.
Echt waar?
De smaak is een beetje zuurig, maar goed.
Heel klein beetje. อ่ะ โอ้ เอาไป Je kan Bidia geven hoor. Eet maar. อ่ะลูกอ่ะ กินปลาก่อน อ่ะ Goed zo. Goed zo. อ่ะกินบรอกโคลีเยอะๆนี่ผัก โอ้ยมันใหญ่ไป เอาไป หยิบอะไรค่ะ แครอท Moeilijk om te eten, schat.
Ja. <laughs>
กินยากจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งเขาไ
Heel veel bonen, hè?
ม่ชินกับการกินเหมือนบ้านเราอ่ะ
Mm.
Voorzichtig hè ค่ะ สวัสดีค่ะ
Maar smaakt is heerlijk.
Ja?
Vet. Ja.
Lekker hè?
Mm.
Sebas lekker. ปลากระพงอร่อยอยู่แล้วจ้ะ อ้ำอะลูกอ่ะ Maar voorzichtig met de bol is te veel.
Mhm.
ระวังแต่ก้างแค่นั้นแหละจ้ะ เพราะว่าคนดัชเขาไม่ชินกับการกินปลาเป็นตัวแบบนี้ค่ะ เขาจะกินแต่ปลา filet <laughs> ก็คือปลาที่เขา
Hey.
ไม่มีกระดูกค่ะ เขาเลาะมาแล้ว เอากระดูกออกแล้วจ้ะ เอาก้างออกแล้ว กระดูก เอาก้างออกแล้ว เขาจะกินแบบนั้น ค่ะ
Hey, kan niet drinken, Bidia. <laughs>
โหบีเดียวิวเบีย ช้าง
Tang, tang, tang. Hier, koud.
ตายแล้วบีเดีย อยากกิน
Oh, kusje voor de olifant. Hier.
โอ้ยจูบช้างแล้วบีเดีย โอ้ยหกแล้ว Goed zo. เอา Is de klein lepel van บีเดีย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวบีเดีย vindt ook lekker hè บีเดียก็ชอบ เอาไป กินปลาเยอะๆค่ะ เมนูปลาวันนี้ อ่ะ water juice
Hm. Lekker.
Lekker เบียร์ช้าง
De groenten is heerlijk daarbij, hè?
Ja, goeie combinatie มันเข้ากันเนาะจากขิงกับไอเนี่ย ค่ะ
Mm.
ขิงกับไอสมุนไพรเนาะจ้ะ <laughs> เล็ก โอ๊ยมาม่ายังไม่ได้กินอะไรเลยต้มยำอกเล็กกับหัว Vis ook เอาปลาให้บิเดียดีกว่า Vis voor บิเดีย ไม่เผ็ดหรอก
Ook vis. Aha, verstopt.
เอาปลาไปลูก คุโซกับบรอกโคลีด้วยนี่ Klein beetje stukje. Ja? บิเดียหิว ข้าว
Zet die maar neer, joh.
ใส่วิวออไตเอเทนเชสเอือ
Makkelijk. Ja.
6 โมงเย็นนี้บิเดียจะงอแงแล้วจะหิวข้าวกิ๊บก็ทำไม่ทันจ้ะ <laughs> เพราะว่ากิ๊บก็ถ่ายคลิปด้วยค่ะ มันก็ยุ่งเนาะ เออ ลูกก็หิวข้าวจ้ะ
Oh, vis. Hier. Ze pakt vis.
<laughs> ต้มยำใส่กะทิจ้ะ แล้วก็ทำรสชาติไม่จัดจ้านเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยเขาก็กินได้ อร่อยไหมคะบรอกโคลี Lekker, ne? Zeebaars.
Mhm.
Is verse Seebaars ook, hè?
Ja, gelukkig wel.
ไปซื้อที่วันนี้พากัน <laughs> วันนี้พากันไปซื้อที่ไอเนี่ยค่ะ แมคโครค่ะ ป่ามีแต่ไซส์นี้เนาะ Alleen deze size เนาะ
Ja, ongeveer toch. Een beetje groter, een beetje klein.
เอาไปลูก ไซส์นี้ซื้อมาตัวหนึ่งกิ๊บซื้อมา4 ยูโร 50 เซนต์ค่ะ
Ja.
ตัวละ
Mm,
150 บาทจ้ะ
Ja.
ปลาอันนี้ก็ไอตัวนี้ก็150 บาทจ้ะ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ 4 euro 50 4 euro 50 Allebei.
Ja.
Niet zo duur. Is goed.
Per kilo, nou aanbieding, hè? 9 euro. Dat is ongeveer 10, maar dus moet belasting bij, hè?
โอ้ โอ้ยย
10.
อ๋อ ตอนนี้เขาไอ้นี่จะลดราคาก็ว่าอยู่ ลดราคามันเลยไม่แพงเอาลูกอะเอาไป
Hm.
อะไรหนูเอาอะไร นี่ไงมาม่า
<laughs> Wat wil jij, jong?
Fish อ่ะ น้องไปเดียกินปลาเองยังไม่ได้ค่ะ ต้องให้แม่ป้อนก่อน เดี๋ยวก้างมันจะติดคอ
Ga maar eten, geef ik een beetje.
Maar ze moet voorzichtig. Doe maar, maar geen probleem hoor. Maar heel voorzichtig. กลัวแต่ก้างติดคอลูกจ้ะ
Wil je zelf pakken?
อ้ำ Ja, ze maar maakt niet. De bone. De bot. ก้างลูกก้าง
Kijk eens. Doe nog, pak nog maar van de lepel, joh. Gekkie. Oeh. Oh, de vis. Oh. Lekker. Ze zoekt, ze kijkt heel goed, hè? En dan ze pakt de vis.
ชอบปลาค่ะ
Lekker.
อร่อยไหมลูก
Kijk eens. Beetje rijst ook, hè?
เอาข้าวใส่ด้วยป๊าป๊าบอก Ze wil zelf pakken.
Ja, ze wil zoeken vis.
Ja.
Oh.
Laat ze maar. อ่ะ เดี๋ยวก้างเดี๋ยวเอฟมาอีกชุดเดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
Ja, het komt eraan, joh.
เอาเล่นไรซ์อ่ะหนูเอาแต่ข้าวไป เดี๋ยวมันจะมีก้าง
Wil je nog wortel?
ให้แต่ข้าวแล้วจ้ะ
Lydia, deze? Nee?
Laat maar.
Nou, dan zoek het maar uit. <laughs>
Ze wil zelf eten.
Ja, dat is goed.
Ja. กินมา เอาแต่ข้าวไป เดี๋ยวก้างมันจะเข้าคอลูก
Ze denkt het is sticky rice. Grapjas.
Sticky rice makkelijk เนาะ om te eten เนาะ
Zij denkt, ze denkt.
กินข้าวเหนียวง่ายกว่าจ้ะ ให้บิเดียจับกินเองเลย Kan ook omdraaien เนาะ
Ja,
Ja hoor.
zielig.
Tuurlijk. Heel zoet นะเซบัส เนื้อปลาหวานมากเลยค่ะ
En gember.
Gember is goed combinatie hè? เข้ากันขิง Open. ไป
Ja. Beetje groenten erbij.
ไม่จะเอา เดี๋ยวเขา เอาจับเอาไม่มีก้างแล้ว เอาลูกเอานี่ เอา เบเจอร์ เน่
Hier. Zij is gek op rijst. Kijk maar, rijst overal.
ข้าวเต็มหน้าเลยบิเดียเอาข้าวออกก่อนลูกอายคุณลุงคุณป้าหน่อยโอ๊ย เอ้สวัสดีค่ะก่อนค่ะ ซุป
Beetje. Magic mushroom.
แล้วก็ เห็ดบีช คุโซเดี๋ยวไป สวัสดีค่ะ
Pla? Wat zeg je bij je? Pla?
ปลา ปลา is fish.
Mhm.
อันนี้ เอาไป เดี๋ยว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 ดูก่อนลูกมีก้างไหม ลาคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ Even bye bye เซ็กันเนาะ เย้โอ้โหน้องเบียร์จะ bye bye แล้วค่ะ Even bye bye เซ็กันโอ้ป้าปา nog niet เอง
Ja.
nog niet
Laatste hapje.
ค่ะ Even papa de laatste hapje.
Mhm.
Lekker yummy หมดแล้วจ้ะปลาเหลือแต่ก้างค่ะ
Mhm.
So lekker เบียร์เอาไป
Heb je al gehad?
เดี๋ยว
Ah.
เบียร์ช้างเล็กเลยจ้ะ
Genoeg?
เยอะ
Melia?
มาเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราบ้านทุ่งทิวลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกิฟขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องมิเดียสวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบายค่ะ อ่ะลุกลุกลุก
Goed zo.
มาแล้ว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  โอ้ ขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ
Oeh. Helpen. Wil je glijden? Moet papa helpen? Ja? Kom eens. Zo.
เอ็น
Zit dan. Hey. Hey. Joehoe. Zo. Nou, hebben we ook weer gehad.